สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยในช่วงเวลานี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ซึ่งวันนี้อาจารย์บัญชาทัศมาลีวิทยากรบอกว่าจะเขียนภาพโลกใต้ท้องทะเลให้ได้ชมโดยใช้เทคนิคสีน้ำค่ะ อาจารย์บัญชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนแรกเห็นบอกว่าจะเขียนภาพให้ชมแต่ว่าทำไมมีการเตรียมแม่พิมพ์ไว้จะเปลี่ยนมาใช้เทคนิคภาพพิมพ์เหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับคือเราต้องการนำเทคนิคใหม่ๆมา มาสร้างสรรค์งานเพื่อสะดวกรวดเร็วกับเวลาด้วยแล้วก็จะเด็กๆก็สามารถนำมาเจาะสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ๆได้ด้วยครับ
คือจะได้เพลิดเพลินกับการทั้งตัดกระดาษเจาะกระดาษด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์บัญชาใช้ดินสอร่างภาพปลาผีเสื้อเฉพาะเส้นรอบนอก ก่อนใช้ใบมีดกรีดตามเส้นเพื่อตัดเป็นตัวปลา แล้วหันมาทำฝูงปลาตัวเล็กๆในลักษณะเดียวกัน จากนั้นวางทาบตัวปลาลงไปบนกระดาษ ก่อนลากเส้นตามเพื่อวางองค์ประกอบภาพ
เพราะเราตัดปัญหาเกี่ยวกับคนที่ยังวาดรูปไม่ค่อยเก่ง วาดรูปไม่ค่อยคล่องทีนี้เวลาเขามาวาดเองเนี่ยปลาบางทีมันไม่ได้แบบไม่ได้สัดส่วนแล้วมันจะเบี้ยว อาจจะเบี้ยวได้เราก็เลยตัดปัญหาตรงนั้นไปอย่างอย่าง บุคคลที่เพิ่งเริ่มจะวาดรูปใหม่ๆเนี่ยปัญหาตรงนี้จะเยอะเพราะฉะนั้นเราตัดปัญหาตรงนี้คือเราก็ตัดเป็นบล็อกให้
อาจารย์บัญชาร่างภาพปลาการ์ตูนเพิ่มลงไปที่ด้านซ้ายของภาพ ก่อนใช้พู่กันแบนจุ่มน้ำระบายลงบนกระดาษจนชุ่ม โดยระวังไม่ให้น้ำซึมถูกตัวปลา จากนั้นระบายสีน้ำเงินลงไปแบบเปียกบนเปียก แล้วจึงสลัดสีแดง เหลือง และส้มลงไปทั้งด้านขวาด้านซ้ายและด้านล่าง เพื่อสร้างแนวปะการังในระยะไกลซึ่งการสลัดสีจะจับพู่กันให้ขนานกับภาพเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมพื้นที่ไม่ให้เลอะเทอะในส่วนที่ไม่ต้องการ หลังจากสลัดสีสร้างแนวปะการังแล้ว อาจารย์บัญชาจึงใช้เกลือป่นโรยลงไปทั่วทั้งภาพในขณะที่กระดาษยังหมาดอยู่
เกลือมันจะไปไปเป็นตัวกัดสีออกมันจะเป็นเป็นตัวที่ไปแหวกสีแล้วเราเราสลัดเข้าไปเนี่ย เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะเกลือมันจะกัดแต่ละภาพมันจะแตกต่างกันไปมันจะออกมาเป็นบรรยากาศที่สวยงามที่แตกต่างกัน
อาจารย์บัญชาใช้พู่กันแตะสีเป็นจุดๆ ทำปะการังในระยะกลางขณะที่กระดาษยังหมาดอยู่ โดยใช้สีเดียวกับปะการังในระยะไกล ก่อนเปลี่ยนมาใช้พู่กันขนบานที่ทำขึ้นเอง สร้างรูปทรงปะการังในระยะหน้า โดยแตะเป็นจังหวะเรียงกันเป็นแนว เลียนแบบลักษณะของปะการังจริง
เราเอาพู่กันแบบนี้มันจะช่วยได้มากเลยคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับองค์ประกอบหรือว่ารูปร่างของปะการังก็สามารถใช้ได้เพราะว่าพู่กันตัวนี้มันเป็นตัวช่วยอยู่แล้วเพียงแต่เราแตะแตะแตะจากต่ำขึ้นไปสูง แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวานี่มันก็ออกมาเป็นรูปร่างได้แล้ว
หลังจากสีแห้ง อาจารย์บัญชานำกระดาษฝูงปลาที่ตัดไว้ มาทาบลงระหว่างปลาผีเสื้อ แล้วใช้ฟองน้ำบีบน้ำออก เช็ดสีในช่องตัวปลาออกจนเห็นพื้นกระดาษ อาจารย์บัญชาหันมาเติมลวดลายที่ปลาผีเสื้อด้วยดินสอ แล้วใช้พู่กันกลมระบายน้ำในตัวปลา แล้วระบายสีเหลืองลงไป ตามด้วยสีส้มเพื่อทำน้ำหนักให้ปลาดูกลม ส่วนปลาการ์ตูน อาจารย์บัญชาระบายน้ำลงไปตามลายของปลา โดยเว้นพื้นขาวไว้เป็นลาย ก่อนระบายสีเหลืองและสีส้มที่ตัวปลา จากนั้นใช้พู่กันเบอร์ศูนย์พิเศษ ใส่สีสันให้ฝูงปลาทุกตัวเพียงครึ่งตัว ก่อนใช้สีน้ำเงินเข้มวาดปลาตัวเล็กลงไป แล้วเพิ่มลายให้ปลาผีเสื้อด้วยสีดำจนครบทุกตัว เป็นการใช้เทคนิคที่ง่ายๆนะคะ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล แต่ว่าอาจารย์บัญชาคะ ปลาเล็กปลาน้อย ทำไมอาจารย์ถึงใช้เทคนิคแต้มเพิ่มแล้วก็เช็ดออก
ครับ
ทำไมถึงไม่ใช้เทคนิคเดียวกันไปเลย
คือคือคือเราต้องการผลักระยะของของปลาเล็กๆด้วยครับถ้าเกิดเราใช้เทคนิคเดียวคือการเช็ดเนี่ยจะทำให้ปลาระยะมันจะแบนเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้องมีเพิ่มลงไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือการใช้เช็ดออกเนี่ยจะทำให้ปลาดูใกล้ขึ้นการแต้มจะทำให้ปลาดูไกล
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะไม่งั้นใช้เทคนิคเดียวกันจะกลายเป็นว่าปลาเรียงแถวกันว่ายน้ำนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์บัญชามากๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
การทำฝูงปลาตัวเล็กตัวน้อยที่เห็นในวันนี้ดูง่ายใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วก็มีวิธีที่ไม่ควรจะมองข้าม นั่นก็คือการเช็ดสีด้วยฟองน้ำ ซึ่งสามารถใช้ฟองน้ำชนิดใดก็ได้ แต่การบีบน้ำออกจะต้องบีบให้หมาดจนเกือบแห้งค่ะ
ถ้าน้ำแฉะมากเนี่ยมันจะไปขังด้านหลัง เวลาเราเช็ดเราเช็ดภาพเนี่ย เราเช็ดภาพปลาเนี่ยน้ำมันจะมาอยู่ด้านหลังหมดเลย ถ้าน้ำมันเยอะมันก็จะมาขังเปียกเลอะเทอะปลามันก็จะไม่มีเป็นแบบปลาที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้น้ำน้อยๆแต่ห้ามให้แห้งเกิน ใช้น้ำแบบหมาดๆบีบทิ้งบีบทิ้งแบบ เนี่ยแล้วบีบบีบออกให้หมดเลย ออกให้หมดแล้วเราก็มาเช็ด น้ำปัญหาของด้านหลังก็จะไม่มี แต่เมื่อเมื่อเวลาเราใช้แล้วเช็ดแล้วเนี่ยเราด้านนี้มันจะเปิดเราควรเอาผ้ามาชุบแล้วก็เช็ดด้านหลังให้สะอาดก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไป
ระหว่างการเช็ดก็ต้องหมุนเปลี่ยนมุมฟองน้ำด้วย เพื่อไม่ให้สีที่เช็ดออกก่อนหน้านั้นไปผสมกับส่วนที่กำลังเช็ดอยู่ ส่วนกระดาษแม่พิมพ์หากใช้หลายๆ ครั้งจะทำให้ขอบเปื่อยยุ่ย ส่งผลให้เส้นรูปทรงไม่คมชัด ดังนั้นถ้าหากว่าจะต้องใช้แม่พิมพ์หลายๆ ครั้ง ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้แผ่นพลาสติกแข็งอย่างปกอัลบั้มรูปได้ค่ะ และที่สำคัญก่อนเช็ดสีต้องปล่อยให้สีพื้นแห้งสนิทก่อนด้วยค่ะ